สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินเกมมิ่งพบกับชายสยามในรายการภาษาเกมวันละคำรายการที่จะนำเสนอคำศัพท์ภาษาอังกฤษจากเกม ในวิดีโอนี้ได้นำสำนวนมาจากเกม Portal 2 ซึ่งเป็นเกมของ Valve Corporation สำนวนนี้คือคำว่า make it through make it through
Why? It's close. Can you see? Am I going to make it through? Have I got enough space?
สำนวนนี้นะครับมันจะเป็น make through หรือว่า make it through ก็ได้ make ทำ it มันใช่ไหม through ก็คือผ่านไป เอามารวมกันก็คือทำให้มันผ่านไปทำผ่านๆไปทำส่งๆไปงั้นหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ความหมายจริงๆของมันก็คือ เอาตัวรอดหรือว่าแก้ปัญหาที่ยากลำบากให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ มายกตัวอย่างกันดีกว่าเนาะให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ สมมุติว่าเราไปเข้าห้องน้ำที่ห้างครับ เราปวดท้องมากเลยท้องเสียเนาะเราไปเข้าห้องน้ำครับ ปรากฏว่าส้วมที่ห้างนะครับส้วมสาธารณะเนี่ยไม่มีที่ฉีดก้น ล้างไม่ได้ หันไปดูทิชชู่ เหลือแต่แกนไม่มีทิชชู่เลย เอาละเว้ย เกิดปัญหาใหญ่แล้ว อย่างเงี้ยไม่มีที่ล้าง เอ้าทำไงดีวะ เป็นช่วงสถานการณ์ที่ยากลำบากแล้วนะครับ เฮ้ยไม่เป็นไร มันน่าจะต้องมีทางอะไรสักทางหนึ่งที่สามารถแก้ปัญหาได้สิ เราจะต้องผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เราจะต้องเอาชนะมันไปให้ได้ เราจะต้อง make it through เราจะต้องแก้ปัญหานี้ให้ได้นะครับ ทีนี้มาดูในตัวอย่างประโยคกันบ้าง เขาบอกว่าคำแรกเลยมันเป็นคำอุทานของวิลลี่นะ โอ้ยมันก็เหมือนกับโหยอะไรเงี้ย it's close โอ้ใกล้นะเนี่ย เกือบไปแล้วเชียวอะไรเงี้ยนะครับ can you see เห็นไหม มันก็จะเป็นช่องเล็กๆอะนะ แล้วห้องของเราที่เขาย้ายอยู่มันก็ใหญ่อะนะ เขาก็เลยตั้งคำถามกับตัวเองว่า เขาจะ make it through ไหมก็คือ จะทำให้มันผ่านไปได้ไหมก็คือแก้ปัญหายากลำบากตรงเนี้ย เพราะถ้าเกิดว่าห้องของเราไม่สามารถลอดช่องตรงนี้ไปได้นะครับ ลอดช่องอร่อยเลยเนาะ ก็ถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถลอดไปได้ เราก็จะชนอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปไม่ได้เนาะเขาก็เลยถามว่ามันมีพื้นที่เพียงพอไหมนะครับ Have I got enough space? ประเด็นมันอยู่อย่างนี้ครับ ก็คือคำว่า make it through มันแปลว่าแก้ปัญหาที่ยากลำบากไปได้ใช่ไหม แต่บังเอิญคำว่า through ถ้าเกิดว่าใช้เดี่ยวๆเนี่ยมันจะเกี่ยวกับการลอดผ่านไปอย่างเช่น หนูมันเข้ามาขโมยกินอาหารในบ้านเราเสร็จแล้วมันก็มุดลอดท่อหนีไป ไอ้มุดลอดผ่านท่อหนีไปเนี่ยก็คือคำว่า through เนี่ยแหละ หรือเราเดินผ่านประตูเข้าไปอย่างเงี้ย เดินผ่านซุ้มประตูอะนะ มันก็จะเป็นลอดผ่านประตูเข้าไปคือ go through the door นะครับ แล้วบังเอิญคำนี้วิลลี่ก็ใช้ในสถานการณ์ที่จะขยับห้องลอดผ่านช่องนี้ไปด้วย มันก็เลยเป็น through แบบนั้นได้ด้วย คือวิลลี่ตั้งใจจะใช้สำนวนนี้แล้วก็ใช้ให้มันตรงกับเหตุการณ์ที่เขาจะลอดผ่านพอดีด้วย มันเลยกลายเป็นแบบนี้นะ ก็จำง่ายดีนะครับ make it through ก็คือจำช่วงวิลลี่เนี่ยขยับห้องลอดผ่านช่องนี้ไป เอาชนะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ถ้ามีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ